ประเทศไทยกำลังเผชิญความท้าทายอยู่หลายประการ โดยเฉพาะด้านเศรษฐกิจที่เราเติบโตน้อยกว่าศักยภาพจริง ปัญหาหนี้สินเรื้อรัง ปัญหาความเหลื่อมล้ำที่รุนแรงขึ้นทุกที ปัญหาสิ่งแวดล้อม ปัญหาสังคม และการเมือง ทั้งหมดนี้คือความท้าทายที่รัฐบาลพร้อมจะผสานพลังกับทุกภาคส่วน Collaboration เปลี่ยนความท้าทายให้กลายเป็นความหวัง โอกาส และความเสมอภาคทางเศรษฐกิจและสังคม ของคนทุกกลุ่มอย่างเท่าเทียม inclusiveness รัฐบาลพร้อมเสริมศักยภาพ สร้างโอกาสให้ประชาชน ทั้งบทบาทและสิทธิ empowerment เพื่อพลิกฟื้นประเทศจากปัญหาที่รุมเร้า และทำให้ประเทศไทยเดินไปข้างหน้าอย่างมั่นคง
Collaboration inclusivity
Empowerment
empowerment สามอย่าง
รู้สึกไงบ้างฟังนี้
ก็ชอบนะเป็นคำที่แบบว่า very สมัยใหม่อะ collaboration ซึ่งก็เป็นคำที่แบบว่าร่วมงานด้วยกันทำงานด้วยกันเรา
ใช่
support ด้วยกัน
อืม
ซึ่งก็ชอบนะ เพราะว่าเอ่อหลาย ๆ ครั้งในด้านของ tech แล้วกันนะ ของประเทศไทยหลายๆคนจะบอกว่าไม่ค่อย collab กัน
อ่าโอเค
อืมคือตัวใครตัวมันอ่า
เป็นต้น ใช่ใช่มีสิ่งหนึ่งที่น่าสนใจสำหรับผมเอง รู้สึกว่าทุกหัวข้อนั้นตรงไปกับเทรนด์หรือสถานการณ์หลาย ๆ สถานการณ์ที่เราพูดกันตลอดหลายเดือนหรือหลายปีที่ผ่านมา
อืม
ทีนี้จะเรียงกันอย่างไรอะไรจะเกิดขึ้นก่อนช้าหลังนั้นเป็นเรื่องที่จะต้องดำเนินการต่อจากนี้ไป แต่เราไปติดตามทั้ง สิบ นโยบายกันก่อนครับว่ามีอะไรบ้าง นโยบายแรก รัฐบาลจะผลักดันให้เกิดการปรับโครงสร้างหนี้สินทั้งระบบ โดยเฉพาะกลุ่มสินเชื่อบ้านและรถ นโยบายที่ สอง รัฐบาลจะดูแลและส่งเสริมพร้อมกับปกป้องผลประโยชน์ของผู้ประกอบการไทย โดยเฉพาะ เอส เอ็ม อี นโยบายที่ สาม รัฐบาลจะเร่งออกมาตรการเพื่อลดราคาค่าพลังงานและสาธารณูปโภค นโยบายที่ สี่ รัฐบาลจะสร้างรายได้ใหม่ของรัฐด้วยการนำเศรษฐกิจนอกระบบภาษี informal economy และเศรษฐกิจใต้ดิน underground economy เข้าสู่ระบบภาษี เคยได้ยินใช่ไหม underground economy
อืม
จริงๆก็เป็นคำที่ใหม่แต่มีมานานมากแล้ว
ใช่ แค่ไม่ได้ออกมาออกมาพูดถึง
ใช่ บางครั้งเนี่ยเวลาเราบอก underground economy ก็อาจจะหมายถึงธุรธุรกิจธุรกรรมบางอย่างที่เป็นสีเทา
อืม
ก็รวมอยู่ด้วย
ครับ
ถ้าเราแก้ไขตรงจุดอื่น ๆ ที่เราไม่เคยหยิบยกขึ้นมานะผมว่าเศรษฐกิจดีขึ้นได้อย่างแน่นอน
โอ้ยน่าน่าสนใจ
นโยบายที่ ห้า รัฐบาลจะเร่งกระตุ้นเศรษฐกิจ โดยให้ความสำคัญกับกลุ่มเปราะบางเป็นลำดับแรก และผลักดันโครงการ Digital Wallet อ่ะอันนี้เรื่อง Digital Wallet คงต้องพูดหน่อย
อืม
เพราะเป็น D-Tech อ่ะเป็น D-Tech ไหมเป็น D-Tech ไหมเจ้าสินว่า
yeah yeah digital wallet
yes Digital Wallet เป็น D-Tech เพราะว่าเพราะอะไรเจ้าสินว่า
ก็ทุกอย่างเขาพยายามจะ digitize แล้วเป็นแบบ e-governance อะเลยอืม
อ่าใช่ ก็ถูกต้อง นโยบายที่ หก รัฐบาลจะยกระดับการทำเกษตรแบบดั้งเดิมให้เป็นเกษตรทันสมัย ตลาดนำนวัตกรรมเสริมเพิ่มรายได้ นโยบายที่ เจ็ด รัฐบาลจะเร่งส่งเสริมการท่องเที่ยว นโยบายที่ แปด รัฐบาลจะแก้ปัญหายาเสพติดอย่างเด็ดขาดและครบวงจร นโยบายที่ เก้า รัฐบาลจะเร่งแก้ปัญหาอาชญากรรม อาชญากรรมออนไลน์ มิจฉาชีพ และอาชญากรรมข้ามชาติ เพื่อปกป้องผลประโยชน์ของประชาชน
คืออันนี้อาจจะเหมือนขายตัวเองนิดนึงแล้วกันนะขายดีเทคนิดนึงแต่ว่า ตอนเนี้ยเราก็จะอาจจะแบบว่ามาแก้ปัญหาแบบปลายทางเกี่ยวกับเรื่องโดนหลอกเงินโดนโกงในเรื่องเรื่องของโลกออนไลน์
อืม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 
แต่ว่า เราจะไม่โดนหลอกถ้าเราเป็น digital citizen ที่ดี อันนี้
อืม
ส่วนตัวนะฮะผมคิดแบบเนี้ยแต่ว่าการที่จะปกป้อง ข้อมูลของพวกเราอ่ะของประชาชนคนไทยอะก็เนี่ยก็ดี it's good
แต่ว่ามันอาจจะอาจจะค่อนข้างซับซ้อนกว่าที่เราคิดนิดนึงเพราะว่า
ใช่ใช่แน่นอน
อย่างที่บอกจะสังเกตว่าแต่ละนโยบายเนี่ยมันมีจุดที่มันเชื่อมโยงกันอยู่แล้วดังนั้นก็ต้องต้องต้องมีนายกรัฐมนตรีในการที่จะ
อืมครับ
construct หรือ conduct ทั้งหมดที่มันมีอยู่ที่เกิดขึ้น
อืม
และนโยบายที่ สิบ รัฐบาลจะส่งเสริมพัฒนาศักยภาพ และจัดสวัสดิการสังคมให้สอดคล้องกับสภาพสังคมที่เปลี่ยนไป Digital Vaccine ของเราก็พร้อมเป็นส่วนหนึ่งในการที่จะสนับสนุน
ครับ
ในมิติของการขับเคลื่อนเรื่องของการเป็นพลเมืองดิจิทัลที่ดีและมีคุณภาพครับผม ต้องถือโอกาสนี้นะครับ เฉลิมฉลองครบรอบ แปด ปีนะครับ กระทรวง ดี อี ล่าสุดนะครับ ได้มีการแถลงของท่านรัฐมนตรี ท่านประเสริฐจันทรรวงทองไว้เป็นที่เรียบร้อย
ท่านประเสริฐ อืม
เราไปฟังท่านสักนิดหนึ่งนะครับ แล้วมาดูว่าท่านกำลังโฟกัสเรื่องอะไร เพราะว่ามีผลกับเราแน่ๆในอนาคตอันใกล้นี้ ผลที่ว่าเป็นบวกครับ
มองไปข้างหน้าในอนาคตนะครับ เป้าหมายที่ เรายังมีอยู่ที่มีความท้าทายหลายอย่าง เรื่องแรกนะครับ ก็คือคงหนีไม่พ้นนะครับ เรื่องการ แก้ไขปัญหาอาชญากรรมทางด้านออนไลน์ หรือที่เราเรียกกันดีว่าแก๊งคอลเซ็นเตอร์นะครับ วันนี้ ผลงานที่ปรากฏเนี่ย ได้ผลสัมฤทธิ์เป็นลำดับนะครับ มูลค่าความเสียหายนี่ลดลงนะครับ ประมาณ สามสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ เรื่องที่สองก็คือเรื่องของการเดินหน้าปรับเปลี่ยนสู่รัฐบาลดิจิทัล นะครับ เป็นการดำเนินการผ่านการใช้นโยบายที่ พวกเราได้ขับเคลื่อนแล้วก็คือเรื่องของ Cloud First Policy นะครับ เพื่อพัฒนาการบริหารจัดการ ภาคราชการให้ก้าวเข้าสู่ความเป็นรัฐบาลดิจิทัลในอนาคต เรื่องที่สาม เรื่องการดูแลส่งเสริมช่วยเหลือผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี ที่ได้รับผลกระทบต่อการแข่งขันที่ไม่เป็นธรรม หลายแพลตฟอร์มนะครับ ที่มาดำเนินการในประเทศไทยและส่งผลกระทบ ต่อภาคของ เอส เอ็ม อี สิ่งเหล่านี้รัฐบาลให้ความสำคัญประกาศเป็นนโยบายที่แถลงต่อรัฐสภาด้วย นะครับ เพราะนั้นเรื่องนี้เนี่ยกระทรวง ดี อี เองไม่ได้นิ่งนอนใจแต่อย่างใด เรื่องที่สี่นะครับ การขับเคลื่อนเศรษฐกิจดิจิทัลเพื่อสร้างรายได้เพิ่มโอกาสให้กับคน ผ่านการส่งเสริมการใช้งานเทคโนโลยีดิจิทัลเพื่อสร้างความเชื่อมั่นในการใช้ให้กับประชาชน นะครับ องค์กรทุกองค์กรนั้น ใช้เทคโนโลยีดิจิทัลเป็นเครื่องมือในการขับเคลื่อนนะครับ และเรื่องสุดท้ายนะครับ การพัฒนาบุคลากรเพื่อรองรับกับสังคมเศรษฐกิจดิจิทัล ที่เข้ามาเกี่ยวพันกับชีวิตประจำวันพวกเราทุกๆคน วันนี้กำลังคนด้านดิจิทัลของเราไม่เพียงพอ นะครับ ถึงขนาดในที่ประชุมนี่ได้มีการกล่าวถึงว่าให้เราสร้างแพลตฟอร์ม ที่เกี่ยวกับการพัฒนาคนขึ้นมานะครับ เพื่อที่ให้ประชาชนในประเทศเนี่ย สามารถเรียนรู้เรื่องของดิจิทัลได้อย่าง ได้อย่างทั่วถึงเป็นระบบและมีความเท่าเทียมกันนะครับ
สิ่งหนึ่งที่พ่อรู้สึกได้ก็คือการลดค่าใช้จ่ายที่จะเกิดขึ้น
อืม
และการเท่าทันซึ่งเป็นสิ่งสำคัญที่จะต้องทำกันอย่างต่อเนื่องนะครับผม แล้วก็อื่นๆ จริงๆแล้ว D-Tech Special ของเราในวันนี้เนี่ยยังมีผู้บริหารนะครับที่เป็นเอกชนเข้ามาพูดอยู่อีกหลายท่านด้วยกันนะครับ รวมไปถึงหน่วยงานภาครัฐอื่นๆ ซึ่งถ้ามีประโยชน์นะครับและเป็นประเด็นที่น่าสนใจ เราก็จะมานำเสนอใน D-Tech Special ของเราต่อไป
ครับ